สวัสดีค่ะ พบกับขวัญในช่อง Channel บ้านๆนะคะ เราจะนำเสนอเรื่องราวที่เป็นประสบการณ์ที่พอจะมาแบ่งปันกันได้ค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ EP นี้เราจะมาขอแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับ การเริ่มธุรกิจง่ายๆ อยากไปจีนต้องทำยังไงนะคะ บางท่านอาจกำลังคิดจะทำธุรกิจค้าขายไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าหรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วอยากจะไปจีนเพื่อไปดูสินค้าที่เราอยากได้ อยากจะเอามาขาย จะเริ่มยังไงดีล่ะ จะไปที่ไหน อันดับแรกเลยนะคะ ต้องวางแผนก่อนว่าจะไปที่ไหน ตลาดเมืองจีน เป็น แหล่งที่รวมสินค้ามากมาย เยอะมากๆเลยค่ะ เราก็ต้องไปที่กวางโจวเลยนะคะ และอันดับต่อไปก็คือเราก็ต้องหาทำเลขายของของเราค่ะ ว่าเราจะขายที่ไหนตลาดที่เราจะเปิดร้านเนี่ยเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาเราก็มาหาคาร์โก้ค่ะ เพื่อจะให้เขาส่งสินค้าให้เรา คุยเรื่องราคาค่าขนส่งค่าน้ำหนักนะคะ เขาส่งสินค้าให้เราเลยไหมแบบ door to door ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนนี้ลองติดต่อหาดูได้นะคะ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะ พอจะแนะนำในส่วนของคาร์โก้ได้นะคะ เมื่อเราได้คาร์โก้แล้ว เราก็บอกเขาค่ะว่าเราจะเดินทางไปกวางโจวนะ บอกเขาว่าเราสนใจสินค้าประเภทไหน ช่วยหาไกด์ให้เราทีค่าจ้างเท่าไหร่ เพราะถ้าเราพูดภาษาจีนไม่ได้เราก็สื่อสารกับเขาไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเราพูดได้ก็โอเคค่ะ ไม่ต้องใช้ไกด์ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องมีผู้ที่จะพาเราไปตลาดอยู่ดีนะคะ เพราะว่าพี่จีนเขาเนี่ยเขาไม่พูดภาษาอังกฤษนะคะ พี่จีนเขาพูดภาษาจีนอย่างเดียว แล้วก็ให้คาร์โก้เขาหาที่พักให้เราด้วย จะเอาเป็นแบบว่าใกล้คาร์โก้เขาไหมคะ หรือว่าจะใกล้ตลาดที่เราจะไปอะไรแบบนี้ ส่วนวันเดินทางเนี่ยเราค่อยแจ้งกับทางคาร์โก้เขาอีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ ไปครั้งแรกเนี่ยเราก็อาจจะให้ทางคาร์โก้เขาจัดหานู่นนี่นั่นให้เราหน่อยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่มีข้อมูลนะคะ ลองไปดูก่อน เมื่อเราวางแผนในส่วนนี้แล้ว เราก็ไปทำพาสปอร์ตค่ะ หรือหนังสือเดินทาง เดี๋ยวนี้เขามีที่ทำหลายที่แล้วนะคะ ดีกว่าสมัยก่อนเยอะเลยค่ะ สะดวกกว่าด้วยนะคะ ลองไป สอบถามดูว่าเขามีที่ไหนบ้างนะคะ พอเราได้พาสปอร์ตแล้วเนี่ย เราก็ให้ ทางคาร์โก้ที่เราติดต่อไว้เนี่ย เขาทำวีซ่าให้เราด้วยเลย มันจะสะดวกนะคะ ตกลงค่าใช้จ่ายกันเอานะคะ เมื่อเรารู้วันเดินทางคร่าวๆแล้ว หรือวันที่เราได้วีซ่าแล้วนะคะ วีซ่าเราผ่านเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปจองตั๋วเครื่องบินเลยค่ะ มีหลายสายการบินที่ไปกวางโจวนะคะ ใช้เวลาบินประมาณ 3 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ถึงกวางโจวเลย อย่าลืมแลกเงินหยวนไปด้วยนะ แลกเอาไว้เป็นค่ากินค่า ที่พักค่าเดินทางค่าซื้อของฝากของใช้เองอะไรประมาณนี้เล็กๆน้อยๆ ส่วน ถ้าเป็นเรื่องสินค้าที่เราจะเอามาขาย นะคะ เราใช้วิธีการโอนเงินให้กับ cargo ดีกว่าค่ะ จ่ายผ่าน cargo สะดวกกว่า เมื่อเราไปถึงกวางโจวแล้ว ฟิตร่างกายเรียบร้อยแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นเราก็ลุยตลาดกวางโจวกันเลยค่ะ เขาจะมีทั้งตลาดเสื้อผ้า ตลาดสินค้าแฟชั่น ตลาด pet shop ตลาด เยอะมาก สัพเพเหระกระเป๋ารองเท้าหนังอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมาย แต่เขาจะไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะคะ แต่ละตลาดมันก็อยู่คนละที่กันอย่างที่บอก เราต้องตกลงกับทาง cargo เขาก่อนว่าเราต้องการสินค้าประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะได้พาเราไปถูกนะ เมื่อเราได้สินค้าที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็ บอกร้านค้าค่ะ ให้เขาไปส่งของให้กับเราที่ cargo เลยที่อยู่กวางโจวนี่แหละ แจ้งชื่อกับเรานะคะ แล้วก็แจ้ง cargo หรือว่าทาง cargo เขามีนามบัตรก็ให้นามบัตรร้านให้เขาจดไปนะคะ บอกว่าให้ไปส่งที่ร้านนี้นะ แล้วก็ไปรับเงินที่ cargo นะคะ อะไรประมาณนี้ มันก็จะ ดีกว่าที่เราไปจ่ายเงินให้กับร้านเลย แล้วเผื่อเขาไม่ส่งสินค้าให้เราอันนี้แย่เลยค่ะ จ่ายผ่าน cargo ดีที่สุดนะ ถ้าเราได้สินค้า สมใจเราและเตรียมตัวกลับบ้านเนาะ เตรียมลุยธุรกิจของเราต่อได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ รอสินค้าจากกวางโจวมาถึงเราได้เลยนะคะ ระยะเวลา ที่เขาขนส่งที่คาร์โก้กวางโจวมายังประเทศไทยเราเนี่ย มาถึงบ้านเราน่าจะใช้เวลาประมาณ 10-15 วันเนาะเขามาทางเรือ หรืออาจจะเร็วกว่านี้ยังไงก็ ลองคุยกับทางคาร์โก้ที่คุณใช้บริการอยู่นะคะ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะ เราก็เตรียมตัวลุยธุรกิจของคุณได้เลยค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับธุรกิจทุกๆท่านเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้พอจะเป็นแนวทางไม่มากก็น้อยนะคะ ในการทำธุรกิจที่เราจะเดินทางไปกวางโจวให้กับ ทุกๆท่านที่เริ่มต้นธุรกิจนะคะ ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆท่านเลย EP นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ